รักคุณนะครั้งต้องทนแบบไหน มากกว่าความรักกันงานหนักดูนี่แหละ ฉันให้เธอมาได้ดูข้างในหัวใจ เลยมันแค่ oh I love you all day แต่ผมมันสิ้นไป oh baby so
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
เยอะนะ
พูดกับใครอ่ะ
พูดกับพ่อจ๋า
อ่ะฝากบอกพ่อจ๋าว่ายังไง
อย่ากินเหล้าเยอะนะอย่าปวดท้อง
อ่าแล้วยังไงต่อ
แล้ว แล้วก็อย่าเป็น เดี๋ยวก็เป็นกินเบียร์เยอะ
อืมแล้วไง
แล้วก็ขอให้พ่อจ๋าไม่กินเบียร์เยอะนะคะ
ค่ะ แล้วยังไงต่อ
ขอให้มีความสุขนะคะไม่กินเบียร์ เยอะๆ
<laughs> แล้วแล้วเธอแปรงฟันยังเธออะ ฮะ ยังไม่แปรงฟันเลย อ่ายังไง
พี่แป้งขับรถจริงๆนะ
แล้วเธอจะเธอจะไปกับฉันไหม
ไป
ฮะ
แต่
<laughs> หนีมามาไปเลยปะ
อือฮึ
ให้หนีมามาไปดีกว่า เธอจะไปบ้านสวนไปหาพ่อจ๋าไหม อยู่บ้านนี้แหละ อยู่ที่นี่แหละเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมารับนะ นะ เดี๋ยวมีมารับอะ อะไรอะพี่ตือ นำน้องไปหน่อยโอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วอะล่วงแล้วล่วงแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า
Rizky Ayuba Remix. You know I'm
ถ้าคุณพ่อดูแลตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูอยู่หอหนูก็จะดูแลตัวเองเหมือนกัน แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า แล้วให้คุณแม่ไปซื้ออะไรให้เปล่า
ไม่เป็นไร
คุณแม่มีรถจะไปซื้อของเซเว่นให้ไหม
ไม่เป็นไร
แล้วหนูมีอะไรกินปะ มีของแช่ตู้เย็นไหมนะ โอเค คุณแม่ไปแล้ว
แค่คุณแม่เอามาแค่นี้ก็กินได้หมดแล้ว
เรามันเยอะเหรอลูก อ๋อ นี่ทอดไข่ได้นะเนี่ย หนูใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ทอดไข่เจียวได้
มีหม้อแล้วค่ะทุกคน
ทำได้หมดเลยนะ น้ำซุปต้มน้ำนุ่งนี่เนี่ยเสียบปลั๊กแล้วก็ต้มน้ำล้างให้สะอาดนะ มีมีสกอตไบรท์มีอะไรปะ
นี่
โอเค ดูแลตัวเองด้วยไม่ต้องลงมาเยอะนะ ไม่ต้องลงมาบ่อยๆนะ ช่วงนี้ก็หยุดลงมาหน่อย อยากกินอะไรก็โทรบอก โอเคนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.